พบกับเกมแนว Turn Based ผสม puzzle ที่ไม่เหมือนกับเกมมือถือที่ไหน ที่สำคัญเปิดให้บริการฟรี มาพร้อมกับกราฟิกสุดอลังการไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีอยู่อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นความสวยหรือความหล่อของตัวละครต่างๆ พูดได้เลยว่าประทับใจทุกเพศแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเสือชะนี เก้งหรือว่าชายแท้ต่างๆ อีกทั้งฉากและเพลงประกอบก็สุดปังเช่นกัน แถมเนื้อเรื่องในเกมก็เข้มข้นมากเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว พบกันใน alchemy stars สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ bavinciplay เย้วันนี้เราก็อยู่กับเกมมือถือที่เปิดให้เล่นฟรีอีกแล้วนะครับจริงๆเปิดมาสักพักนึงแล้วแหละ แต่ว่าเราไปประสบพบเจอมาแล้วเห็นว่ามันน่าสนใจดี เพราะว่ามันเป็นเกมแนว Turn Based ผสม puzzle ตอนแรกก็งงว่ามันคืออะไรแต่พอเข้ามาเล่นเนี่ยเออว่ะมันแปลกดีว่ะไม่เหมือนอะไรเดี๋ยวก็เล่นเพลินดีด้วย ประเด็นสำคัญที่เราชอบเนี่ยมีหลากหลายมากเลย แล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนเล่นกันเนาะเผื่อว่าบางคนเบื่อเกมเก่าๆและอยากเล่นเกมแนวใหม่ดูก็เลยเดี๋ยวมาบอกข้อดีกันมันหน่อยแล้วก็ให้รู้จักกับเกม Alchemy Star มากขึ้นนะฮะ เป็นไงคำว่า Star Star คืออย่างแรกเลยที่ชอบก็คือเรื่องของตัวละครมันมีให้เลือกอย่างหลากหลายมากนะครับ แล้วก็ประเด็นคือกราฟิกตัวละครมึง สวยปังไม่ไหว มึงดูตัวนี้ อุ้ย มึงดูเพลินแล้วปะมันเหมือนไม่ใช่เกมฟรีอ่ะอีดอกเหมือนเกมเสียตังค์อ่ะดูดิ แล้วคือกิมมิคของตัวละครก็คืออะไรมันจะผสมกับไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต หรือว่ากิมมิคอะไรบางอย่างมากมายทำให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความหลากหลายเหมือนกันอย่างอันนี้นะนางผสมกับแมวขาวเห็นไหมล่ะนางเจนไงเห็นปะแล้วคือสัญลักษณ์เนี่ยอย่างดูโลโก้ที่ชี้ไปเนี่ยเห็นปะคือแต่ละตัวละครอ่ะเนี่ยก็จะมีโลโก้ไม่เหมือนกันค่ะมึงดูดีความละเอียดยิบดีดู mage สาวที่มีคอนทออย่างเงี้ยความเลิศอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวละครที่ไม่ว่าจะเป็น3ดาว4ดาว5ดาว6ดาวเนี่ยมันจะมีตัวเก่งเหมือนกันอย่างตัวเนี้ยแค่3ดาวก็คือเก่งกาจมากเป็นสายฮิลที่ทุกคนจะต้องมีดังนั้นอย่าดูถูกนะคะไม่ได้แบบว่ามึงต้องได้5ดาว6ดาวแล้วถึงจะเก่งเข้าใจปะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของกาชาครับเกมอื่นเนี่ยเรามีความเกลือเป็นแบบเจ้าแม่เจ้าพ่อการเกลือใช่ไหมแต่เกมนี้มันมีการันตีจากทุกคนอันนี้คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าหน้าตู้เนี่ยมันจะมีบอกว่าตู้ไหนได้อะไรประเด็นคือถ้าเรายิ่งเกลือเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่ทำให้เราไม่เกลือเข้าใจปะมันจะการันตีได้6ดาวมานะครับผมก็คือไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับอันนี้เปิดปึ้งวันนี้ได้6ดาวนะเพราะว่ามันเป็นสีส้มนะ ได้ตัวอะไรมา เลิศตัวธาตุน้ำอยากได้อยู่พอดีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเราเปิดได้6ดาวแล้วอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะแบบว่า
はじめまして。ガブリエルって知らない？
ก็จะไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะ
白夜城に住んでるんだけど。
ดังนั้นคือถ้าได้6 ดาวแล้วมันจะต้องนับรอบใหม่อย่างที่บอกนะเกมนี้เนี่ยเหมือนจะเล่นยากแต่มันเล่นไม่ยากนะครับทุกคนเพราะว่าระหว่างที่เราเล่นทำ
Okay.
quest หรือว่าทำเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีอีตัวนางเอกหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยมา guideline บอกหมดเลยนะครับว่ามันมีเทคนิคอะไรอย่างนี้นะที่มันบอกว่าเป็นเกม turn based puzzle นะครับทุกคนเนี่ยถ้าเราเดินตามสีช่องที่เหมือนกับคนในทีมเราสมมติคนในทีมเราเป็นธาตุน้ำใช่ไหมเราเดินตามสีฟ้าอย่างเงี้ย skill และการโจมตีธรรมดามันจะออกมาเข้าใจว่ามันถึงจะโจมตีและใช้ skill ถ้าเราเดินตามสีที่ตรงกับธาตุแต่ว่าถ้าไม่ตรงเนี่ยมันก็จะ
Okay.
ออก skill แล้วก็ท่าโจมตีเฉพาะคนที่เป็นกัปตันเท่านั้น
お役に立てばいいけど。
เข้าใจความหมายปะอันนี้คือเป็นธาตุน้ำหมดเลยไงเราเดินสีฟ้ามันก็เลยออก
絶対に見失わない。列になってお並びください。
ทุกตัวก็คือโจมตีแล้วก็ออก skill หมดเลยนะครับผม ก็คือไม่ยากนะแล้วคือ skill ก็คืออลังอยู่เด้อแล้วก็มีความแบบสนุกทุกคนไม่ได้แบบว่ามีตัวละครเก่งอย่างเดียวนะคะต้องใช้สมองด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าการที่ตัวละครจะเก่งได้เนี่ยมันจะต้องแบบทำ quest เพราะว่ายิ่งตัวละครเรา up สูงๆเนี่ยมันจะตันมันจะอุดตันนะทุกคนเราต้องปลดล็อกเลเวลของตัวละครนะครับตรงนี้นะฮะซึ่งของที่เรามาใช้เนี่ยยิ่งเลเวลสูงๆเนี่ยมันก็ต้องไปดันสูงๆด้วยดังนั้นมันจะบังคับให้เราเนี่ยทำ quest เนื้อเรื่องให้ผ่านนะครับผม
Okay.
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคอรัสหรือว่าบ้านนี้มีรักของเรานะครับทุกคนเวลาจะทำให้บ้านเราใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็ต้องไปปลดล็อกด่านสูงๆด้วยเช่นกัน main stage เพราะว่ามี material เนาะหรือวัสดุน่ะในการใช้ปลดล็อก
Okay.
อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแชทนะคะทุกคนซึ่งเวลาเราไปแชทที่ตัวละครที่เรามีมาด้วยเนี่ยมันก็จะมี quest gimmick เนื้อเรื่องบางอย่างในการปลดล็อกนะครับทุกคน นี่ อันนี้คือ Angel เนี่ยจริงๆตอนแรกนางบอกว่าอยากได้สถานที่เงียบๆต่างๆซึ่งมันก็พูดอ้อมไปอ้อมมาเราก็ไม่เข้าใจสุดท้ายนี่นางอยากได้ที่อธิษฐานไงเพราะนางเป็นนางฟ้า ต้องการที่สวดมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักนะเนี่ยสุดท้ายคือพูดไปพูดมาคืออ๋ออยากได้ที่สวดมนต์ก็ไม่บอกกูแต่แรกกูก็เลยเนี่ย พี่เข้าใจผิดเสกห้องสมุดมาให้ทุกคนเนี่ยก็เป็นความตลกนะความคือเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือเรื่องย่อยมันก็สนุกดีซึ่งเวลาเราทำ quest หลักนะครับเราไปกดที่ explore ได้เลยนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบให้เลือกด่านเนาะกับ chapter reward เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราทำผ่านทำดาวครบอะไรเงี้ยมันจะได้ของแล้วก็ที่สำคัญคือเหรียญในการสุ่มกาชาทุกคนอันนี้คือปังที่สุดซึ่งเกมนี้นะเวลาเราทำ
Okay.
quest ไปนะเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็สนุกมากถ้าเราเล่นไปแล้วก็เสพเนื้อเรื่องไปด้วยเนี่ยก็จะสนุกมากเนื้อเรื่องนะครับก็จะมาบอกว่าเราเนี่ยเกิดในหมู่บ้านเอราเวนะครับที่มีความสงบสุขในประมาณหนึ่งนะครับทุกคนดูจากดอกไม้ต่างๆเนี่ยแต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นจริงเราเป็นชาวแคเลสไทนะครับที่มีพลังจิตนะครับในการสื่อสารกับ คอรัสหรือว่ายานของเราหรือคอรัสซี่นั่นเองนะครับผม แต่ว่าเราก็ถูกชาวเอ็กซ์คลิปเนี่ยในการแบบบุกทำลายไงทุกคนแบบว่ามันมาสร้างความร้าวฉานในหมู่บ้านเรา แต่ว่าถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะมี spoil นิดนึงนะครับก็คือว่าเราถูกทรยศโดยคนที่ชื่อว่าชัมเบอร์นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นชาวแคเลสไทเหมือนกันแต่ว่านางทรยศนางทรยศแต่ว่าเราก็รอดมาได้นะอาจจะเป็นคุณแม่เรานะที่ทำให้เรารอดมาได้นะครับเพียงหนึ่งเดียว แต่ว่าตอนนี้ที่เราเข้าใจในเนื้อเรื่องนะก็คือว่าเรารอดเนี่ยเพียงหนึ่งเดียว แต่ไม่รู้ว่า ถ้าเสพเนื้อเรื่องต่อไปเนี่ยเฮ้ยมันจะมีชาวแคริสไทคนอื่นอีกหรือเปล่าตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม I'm still alive คือฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อมานะครับแต่ว่าคนในหมู่บ้านคือโดนทำลายหมดแล้วและเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราพยายามกู้ยานคอรัซัสขึ้นมาครับก็คือผ่านไปประมาณแบบ17 ปีต่อมาอย่างเงี้ยก็คือแบบอีดอกคืออยู่คนเดียว alone ไปเลยค่ะเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีปมนะคะมีการแบบให้เราติดตามว่าเฮ้ยอีนี่มันคือใครเอ๊ะแล้วฉันเกิดมาได้ยังไงอ้าวแล้วแบบ เกมมันเป็นแนว puzzle อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบว่ามีแถบสีตามพื้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะบอกว่าอีแถบสีตามพื้นเนี่ยเกิดมาได้ไงอันเนี้ยเราก็คุยกับซอรอสนะครับซึ่งเป็นยานค่ะตอนแรกอะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยกูคุยกับใครเนี่ยจิตวิญญาณเหรออ้าวจริงๆแล้วมันคือมันจิตวิญญาณนะของยานลำนี้ครับก็คือยานของเรานะครับยานคอรัสแต่ว่ามันมีชื่อด้วยเรียกว่าซอรอสอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามที่จะกู้ยานกลับมาอย่างเงี้ยทุกคนให้มันบินแบบโบยบินได้อย่างเงี้ยซอรอสบอกเฮ้ยเธอพยายามมันต้องนานแล้วนะ17 ปีแต่มันยังแบบกู้ไม่ได้เลยอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยที่ทำให้ตัวพระเอกหรือตัวเราเนี่ยพบกับนางเอกนะครับมันก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่ บนภาคพื้นดินก็คือชาวออโรเรียนเนี่ยเขาจะพยายามแบบหาไงหาคอรัซัสก็คือยานอย่างเงี้ยซึ่งเอามาใช้ต่อกรน่าจะใช้แบบมีจุดประสงค์เพื่อทำสงครามหรือต่อกรกับชาวเอสคริปอีพวกปีศาจร้ายอะไรตรงนั้นแหละเนี่ย มันเกิดจากการที่แบบมีการต่อสู้กันข้างบนยานครับทุกคนแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะจริงแล้วก็คือเกิดจากการชาวที่ออโรเรียนเนี่ยก็คือกลุ่มนางเอกนะคะคือ โจมตีจนแบบแผ่นดินถล่มค่ะแล้วก็ตกมาในยานของเรานะครับเราก็ใช้ telepathy แบบในการคุยกับนางเอกนะครับว่าเฮ้ยเพราะว่านางเอกอะกำลังจะโดนทำร้ายด้วยแบบอีตัวแบบชาวเอสคริปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสื่อสารต้องการความช่วยเหลือกลายเป็นว่าสรุปแล้วนะครับเราเนี่ยเหมือนมีความสามารถในการใช้ telepathy แล้วมองเห็นเส้นชาวคาเลสไทเนี่ยมองเห็นเส้นทางแห่งแสงทุกคนเนี่ยก็เลยสามารถ guideline ชาวออโรเรียนที่มีความสามารถในการต่อสู้นะก็คือแบบพอดีเราเหมือนเป็น navigator นะจะเห็นว่านางเอกหรือว่าตัวละครออโรเรียนเนี่ย จะแบบ ไม่เห็นเส้นทางแห่งแสงตรงนี้แต่พอมีเรา navigator คือจะเลิศเข้าใจปะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเกม alchemy stars นะครับทุกคนก็คือฉันว่ามันเป็นเกมดีเลยนะ แล้วก็ที่ว่าเกมนี้เหมาะกับคนทำงานนะ เพราะว่ามันไม่ต้องเล่นตลอดเวลาไงพอ stamina หมดเนี่ย เราก็สามารถไปแบบไปทำอย่างอื่นได้อะเล่นแบบพอหอมปากหอมคอแบบสนุกสนุกแบบเปลี่ยนกิมมิกอะไม่ต้องแบบเป็นบ้าแบบติดเกมอะเหมาะกับคนทำงานดีเหมือนกันนะ
退屈だ。
สำหรับใครที่แบบสนใจนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ คืออันนี้ก็คือมือแบบไม่ได้มือแบบแข็งแกร่งนะครับทุกคนก็ประมาณหนึ่งนะคะถามว่าติดไหมก็ติดอยู่เหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ลองไปโหลดเล่นนะครับ หรือว่าใครมีคำถามหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ